สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ สวสบม สูงวัยสบายมากนะคะ ดิฉันนิตาคณิตาหงอิทธิกร รายงานตัวค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็รอคอยการกลับมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะคะ ที่เป็นโรคที่เรายังอยู่ในสถานการณ์การระบาดในช่วงเวลานี้ แม้ว่าจะมีกำหนดเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายน แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อณปัจจุบันไม่น้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจอย่างเป็นทางการ หรือว่าจะเป็นการตรวจแบบ เอ ที เค นะคะ ก็ถือว่าสูงทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ กับคุณหมอปิ่นลักษณ์เลิศศักดิ์เมธีค่ะ ซึ่งท่านเป็นแพทย์แผนไทยสี่สาขาเลยนะคะ เวชกรรม เภสัชกรรม ผดุงครรภ์นวดไทย และเภสัชกรแผนปัจจุบันด้วย ปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการของปิ่นลักษณ์คลินิกการแพทย์แผนไทย ซึ่งเราได้พูดคุยกับท่านมาหลากหลายครั้งแล้วนะคะ และครั้งนี้เป็นหนึ่งครั้งที่เราจะมาเพิ่มเติมความรู้กับการดูแลตัวเองนะคะ สำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้ว มันจะมีอาการต่อมามันคืออะไรยังไงแบบไหน ท่านอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะหมอปิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนิตา ตอนนี้ก็จำนวนผู้ติดเชื้อใหม่อะค่ะ ก็ลดลงไปนะคะ แต่ จำนวนผู้ที่มีการเรื้อรัง มีผลพวงเรื้อรังจากการติดเชื้อค่ะ ก็มีมีเข้ามาให้เราดูแลเพิ่มขึ้น เพราะบางคนก็จะไม่ทราบว่าอ๋อรักษาโควิดหายแล้วมันมีอาการอย่างต่อด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยผู้ป่วยรายนี้ค่ะจะเพิ่มมากขึ้นแทน
ค่ะ ซึ่งเอาจริงๆก็หลายๆคนก็จะทราบแค่นี้ว่าถึงเวลาก็ไปกักตัว สิบสี่ วันครบปุ๊บ อ่ะ คุณหมอก็ไม่ได้ให้ยาอะไรมา บางคนก็ให้กลับมากักตัวต่อที่บ้าน อะไรเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะไปไปทำงานปกติ แต่เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ทำไมร่างกายเรายังอ่อนเพลียอยู่เลย มันยังเหนื่อยเหนื่อย มันคืออาการที่มันเป็นต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตอนแรกเริ่มเลยที่เราป่วยนะคะ มันก็จะมีบางคนก็คือป่วยไม่รุนแรง อันนี้อาจจะแค่กักตัว สิบสี่ วันนะคะ ถึง ยี่สิบแปด วัน แต่จริงๆ สิบสี่ วันเนี่ยก็พบว่าไม่แพร่เชื้อแล้วแหละ แต่ก็คือเขาต้องฟื้นฟูร่างกายต่อนะคะ กับผู้ที่ติดเชื้อแล้วมีอาการหนัก อย่างเช่นผู้ที่ต้องเข้า ไอ ซี ยู ผู้ที่ต้องได้รับออกซิเจนแรงดันสูงพวกนี้ค่ะอันนี้เขาอาจจะมีโอกาสแพร่เชื้อได้นานกว่า เพราะฉะนั้นการกักตัวจริงๆนะถ้าเรารักษาที่โรงพยาบาล
อืม
สิบสี่ วัน ออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว สิบสี่ วัน เราก็ยังที่จะต้องกักตัวเองอยู่นะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้ คนที่ป่วยไม่รุนแรงก็มีโอกาสที่จะกลับมาติดเชื้อใหม่ได้ เพราะฉะนั้นบางคนคิดว่าอ๋อติดเชื้อแล้วมีภูมิแล้วก็จะแบบออกไปล้านลาได้เลย
ค่ะ
ไม่ไม่ติดอีกแล้วอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันสามารถกลับมาติดใหม่ได้นะคะแล้วก็ มีผู้ป่วยหลายท่านที่รักษาครบกำหนดแล้วจากที่โรงพยาบาลแล้วกลับมาแล้วเนี่ยบางคนถึงขนาดให้ออกซิเจนเลยทั้งๆที่เมื่อก่อนก็เป็นเราเราปกติดีเดินเหินปกติไม่จำเป็นต้องอาศัยออกซิเจนแต่หลังจากเป็นโควิดกลับมาแล้วก็กลายเป็นว่าต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลาอย่างนี้ก็มีค่ะซึ่ง
ก็เป็นไปได้
อาการเหล่าใช่ค่ะในทางแพทย์แผนไทยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าคนไข้จะมี step ในอาการเกิดแบบนี้ก็คือว่ามีเรื่องของการเริ่มไข้ที่แบบเป็นระยะฟักตัวอาจจะยังไม่แสดงอาการจนถึงระยะที่แสดงอาการแล้วก็ระยะนี้เขาเรียกว่าระยะปลายไข้ระยะปลายไข้ที่ทางแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะเรียกว่าเป็น long COVID นะคะซึ่งอาการระยะปลายไข้เนี่ยหรือ long COVID เนี่ยมีตั้งแต่อาการตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยค่ะเราเริ่มตั้งแต่บางคนมีอาการผมร่วงหลังจากเป็นก็มีนะคะเราจะเคยเมื่อก่อนแบบเราจะได้ยินว่าเป็นไข้หัวโกรนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเป็นไข้สูงเป็นไข้ป่าเป็นไข้ไทฟอยด์เป็นอะไรพวกนี้ค่ะหลังจากมีลดอาการไข้ไปแล้วนะคะภายในประมาณ
ค่ะ อืม
สองถึงสาม สัปดาห์ผู้ป่วยอาจจะมีอาการผมร่วงได้ต้องอาศัยการฟื้นฟูเนาะแล้วก็ใช้เวลาในการสร้างเซลล์ปมรากผมขึ้นมาใหม่นะคะบางท่านก็จะมีอาการไออาการไอนี่จะเป็นอาการที่พบได้ต่อเนื่องแล้วก็พบได้ค่อนข้างบ่อยนะคะเนื่องจากว่าปอดเราโดยปกติเนี่ยมันจะต้องอาศัยความชุ่มชื้นภายในปอดเราอ่ะมันจะมีถุงลมเล็กๆๆๆเยอะเต็มไปหมดเลยเนาะแต่ถุงลมเล็กๆเนี่ยจะอยู่ติดกันแน่นเนี่ยมันก็จะเสียดสีกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีสารเคลือบที่เป็นเยื่อหุ้มปอดค่ะเข้ามาเมื่อทำให้ถุงลมแต่ละถุงเนี่ยมันแฟบแล้วก็ทำให้แต่ละถุงเนี่ยมันเรียงตัวต่อกันได้ทีนี้พอเวลาเราเกิดการติดเชื้อแล้วเนี่ยแน่นอนแหละว่าเชื้อโรคมันเข้ามาอยู่ทุกอนูภายในเซลล์ของถุงลมก็ทำให้เขาทิ้งคราบเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้แล้วก็ทำให้ภายในปอดเนี่ยเกิดการอักเสบการอักเสบก็คือจะเกิดการบวมแดงร้อนแล้วก็คือเกิดการแห้งขึ้นมาเพราะฉะนั้นพอหายจากการเป็นโควิดแล้วเนี่ยเราอาจจะมีอาการที่เหมือนกับเยื่อหุ้มปอดถุงลมพวกนี้ค่ะมันเกิดการอักเสบค้างอยู่มันมีการแฟบอยู่มันมีการแห้งตัวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีลักษณะของการไวต่อสิ่งกระตุ้นเวลาเราหายใจก็อาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนระคายเคืองแล้วเหมือนอยากจะไอตลอดเวลาก็มักจะเป็นได้แล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะโดยปกติแล้วเขาไออะไรขึ้นมาเขาจะแสบระคายเคืองอยู่แล้วก็จะเป็นตัวกระตุ้นเพิ่มได้อีกนะคะก็อาการที่พบเจอได้เยอะก็อย่างเช่นอาการเหนื่อยอาการเหนื่อยเนี่ยมันเกิดจากที่ร่างกายเรามันอักเสบเนี่ยมันอักเสบทุกส่วนมันไม่ใช่ที่ปอดอย่างเดียวแต่ปอดเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เกิดการจู่โจมแล้วก็เกิดเป็นแผลผังผืดได้เป็นแผลผังผืดมันก็เหมือนเป็นแผลเป็นนะคะคือมันถุงลมที่มันช่วยในการหายใจของเราอ่ะมันก็เหมือนถูกตัดทอนออกไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะสูดลมหายใจพยายามที่จะใช้ออกซิเจนมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็อาจจะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการเหนื่อยบางคนก็มีอาการปอดแฟบนะคะโดยเฉพาะปอดช่วงล่างหรือว่าปอดด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้เราก็ต้องอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการบริหารปอดเข้ามาช่วยฟื้นฟูอีกทีฝึกการหายใจอะไรอย่างนี้เข้ามาด้วยทีนี้แน่นอนพอปอดเรามีปัญหาเราเหนื่อยง่ายนะคะสิ่งที่ตามขึ้นมาปอดกับหัวใจมันทำงานไปด้วยกันหัวใจเราก็จะเป็นเกิดปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันต้องพยายามปั๊มชดเชยออกซิเจนที่เราไม่มีให้มันกลับมามีได้เท่าเพียงพอกับที่ร่างกายต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากนี้ก็จะมีอาการไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ต้องมาฝึกเรื่องของการดมกลิ่นหากินอีกทีหนึ่งด้วยเพื่อให้ประสาทสัมผัสเรามันได้ฝึกเข้ามานะคะแต่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการไปดมกลิ่นที่อันตรายหรือว่ากินอะไรที่มันรสจัดเกินไปไม่ใช่ว่าไม่รับรสแล้วก็จะไปแบบขอพริกแบบเด็ดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วแค่ค่อยๆเรียนรู้รสชาติไปค่อยๆเรียนรู้กลิ่นไปเรื่อยๆเป็นการฝึกประสาทสัมผัสนะคะแล้วก็ที่พบได้เยอะอีกก็จะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องปวดเมื่อยตามข้อเพราะว่ามันเกิดเซลล์อักเสบเกิดขึ้นตามร่างกายมันจะมีอาการปวดเมื่อยค้างเหมือนเวลาเราเป็นไข้หวัดใหญ่มันจะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีเรื่องของระบบทางเดินอาหารก็จะมีบางคนก็คือถ้าเป็นรุนแรงมากๆบางคนอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจถ้าใส่ท่อช่วยหายใจแล้วบางทีกลไกในการบังคับการกลืนนะคะมันจะไม่เหมือนเดิมก็ต้องค่อยๆกลืนเพราะไม่ให้สำลักเกิดสำลักและไอเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่มันหลุดเข้าไปในหลอดลมเข้าไปที่ปอดอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะในเรื่องของสภาวะจิตใจเรื่องของการนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่แบบเออค่อนข้างบ่อยนะคะว่าคนไข้อาจจะมีภาวะซึมเศร้าภาวะเครียดมีภาวะที่นึกถึงสภาพเหตุการณ์ที่เราไปนอนเตียงอยู่ในห้องผู้ป่วยถูกแบบปิดกั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันยังฝังใจอยู่อย่างเงี้ยก็มีหรือว่าคล้ายๆกับว่าการไปนอนเปลี่ยนที่แล้วก็หลับไม่ได้สนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีอาการเรื้อรังแล้วก็จะมีอาการท้องอืดมีคือความกังวลมันก็จะสร้างความกังวลความเครียดเนาะมันก็จะสร้างภาวะอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาแบบนี้เยอะมากๆจริงๆลองโควิดมันไม่ใช่แค่ปอดอย่างเดียวมันเป็นไปทั้งระบบของร่างกายเลย
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ มันก็เหมือนรวนไปเลยนะคะ ซึ่งจริง ๆ ทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยอาจจะมองว่าเชื้อโควิดหมดแล้ว ไม่อยู่ในร่างกายแล้ว ไม่ทำอันตรายต่อตัวเอง ต่อผู้อื่นแล้ว แต่จริง ๆ แล้วในเรื่องของการรักษามันมีรอยโรคอยู่ จะมีอาการอย่างที่หมอปิ่นเล่ามาเมื่อสักครู่นี้เกิดขึ้นได้กับท่านที่ติดเชื้อมาแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นในทางแพทย์แผนไทยเราจะมียาสเต็ปครอบไข้เอาไว้ใช้รักษาโควิดนะคะก็มักจะเป็นกลุ่มยาขาวกลุ่มหนุมานประสานกายกลุ่มยาหอมนวโกฐอะไรพวกนี้หรือจะเป็นตัวที่ช่วยกระทุ้งพิษไข้ตกค้างอย่างเช่น
ค่ะ
สำหรับหน้ารากสิงโตพริกดำอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ถ้าใครที่ว่าไม่ได้มีอาการเยอะมากเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ด้วยที่บ้านเหมือนกันนะคะจะมีตั้งแต่การออกกำลังกายเนาะออกกำลังกายมันจะมีหลายแบบนะคะแล้วก็มีเรื่องของการปรับอาหารการกินการปรับเวลานอนของเรานะคะอย่างเช่นการออกกำลังกายเนี่ยบางคนพอไปอยู่โรงพยาบาลนอนนานเราแค่นอนทั้งวันแค่หนึ่งวันเราก็แย่แล้วแต่เนี่ยมันต้องนอนถึงเจ็ดถึงสิบสี่วันอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อต่างๆมันจะไม่ได้ถูกใช้งานมันก็จะมีการฝ่อลงทำให้กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยค่ะไม่ได้ถูกใช้งานบางคนพอลุกขึ้นมาเดินแล้วมีการเซหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกนะคะในเรื่องของกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
การปั่นจักรยานนะคะการเดินเร็วแต่ว่า ในระยะแรกเนี่ยถ้าคนไข้ยังเหนื่อยอยู่ทำได้แค่วันละหนึ่งถึงสองนาทีก็ไม่เป็นไรนะคะทำแล้วเหนื่อยเราก็ต้องพักเราก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะจนเราสามารถทำต่อเนื่องได้พอเราทำต่อเนื่องได้มันจะเป็นการออกกำลังกายสไตล์แอโรบิก ที่เป็นการทำต่อเนื่องอย่างน้อยประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราก็จะมีความเหนื่อยในการที่จะบริหารหัวใจ บริหารการหายใจดึงการหายใจก็เหมือนเป็นการช่วยปอดมาอีกทีหนึ่งแต่ก็คือค่อยๆเริ่มทำก่อนนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการการบริหารปอดก็ทำทำง่ายมากอันนี้อยู่ที่ไหนก็ทำได้เพราะว่าบางทีสารลดแรงตึงผิวที่มันเคลือบเยื่อหุ้มปอดนะคะมันก็มีการถูกทำลายไปมันทำให้ปอดบางส่วนมันแฟบนะคะวิธีการง่ายๆโดยเราต้องไปถ่างถุงลมปอดที่มันแฟบอะให้มันออกมาการจะถ่างได้นะคะโดยการเราหายใจเข้าให้ลึกๆเลยนะการหายใจที่ถูกวิธีนะคะคือเราไม่ต้องยกบ่าไม่ต้องยกไหปลาร้าเราไม่เคยมองตัวเองมากกว่าเราหายใจยังไงหายใจเข้าลึกๆทุกคนก็จะแบบลึกขึ้น
ค่ะ ค่ะ ยกเลย <chuckles>
เลยยกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งยกเมื่อไหร่นั่นคือหายใจผิดแล้วค่ะยกขึ้นมาท้องเราก็จะยิ่งแฟบด้วยนะคะบางคนก็ไปกังวลว่าหายใจให้ท้องป่องทำยังไงไปพยายามโฟกัสที่ท้องแต่จริงๆแล้วถ้าเราหายใจโดยที่ให้บ่ากับไหปลาร้ามันอยู่นิ่งๆลองดูหน้ากระจกดูนะคะเราจะพบว่าอ่ะท้องป่องเองเฉยเลยทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะไม่ได้ไปคิดถึงท้องด้วยแต่ว่าคิดถึงแค่บ่ากับไหปลาร้าทำให้นิ่งๆหายใจเข้าลึกๆทีนี้เราจะถ่างถุงลมปอดนะคะพอเราหายใจเข้าไปแล้วลึกๆเนี่ยให้เราค้างลมหายใจไว้สักห้าวินาทีหายใจเข้าแล้วนับหนึ่ง
อืม ค่ะ
สอง สาม สี่ห้าและค่อยๆหายใจออกนะคะเพื่อเป็นการช่วยถ่างถุงลมปอดซึ่งทำอย่างนี้สักสิบครั้งวันหนึ่งประมาณสักสามเซตก็ค่อยๆทำไปค่ะถ้าเราทำได้ไม่ถึงเป้าขนาดนี้ไม่ต้องเครียดนะคะก็คือร่างกายแต่ละคนมันตอบสนองแล้วก็ฟื้นฟูได้ไม่เท่ากันแต่ทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นการช่วยฝึกกายภาพปอดได้อีกอย่างนึงนะคะอาหารการกินอาหารการกินก็จริงๆแล้วไม่ได้อยากจะเฉพาะเจาะจงนะคะว่าจะต้องไปซื้ออันนั้นมากินซื้ออันนี้มากินเพราะว่ากลไกการ สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายอ่ะมันไม่ได้เจาะจงเฉพาะอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วก็การทานอาหารชนิดเดียวกันจำเจจะทำให้ความสมดุลของธาตุแปรปรวนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้รับการฟื้นฟูที่ได้ครบระบบดูแลสุขภาพให้ดีอะค่ะเหมือนที่เราแบบเคยเรียนสุขศึกษาตอนเด็กเลยทานอาหารให้ครบห้าหมู่อะไรอย่างเงี้ยรวมวิตามินเกลือแร่อะไรพวกนี้ก็คือต้องเอามาให้หมดนะคะโดยเฉพาะกลุ่มพวกวิตามินซีอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะใครที่เป็นโควิดและสูบบุหรี่ด้วยคือเป็นโควิดมันก็แย่อยู่แล้วนะดูแลปอดได้ไม่ดีแล้วเกิดสูบบุหรี่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะการสูบบุหรี่ครั้งหนึ่งมันเป็นการดึงวิตามินซีออกไปจากร่างกายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเสริมการแบบกินวิตามินซีแต่เป็นอยากให้เป็นวิตามินซีจากธรรมชาติเนี่ยจะปลอดภัยที่สุดไม่ต้องกลัวสารตกค้างเลยนะก็ไม่ได้จำเป็นรสเปรี้ยวเสมอไปนะบางคนคิดว่าอ๋อวิตามินแค่มะนาวแค่ส้มอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะคะอย่างเช่นฝรั่งอย่างนี้ก็วิตามินซีสูงผักใบเขียวเข้มๆค่ะวิตามินซีสูงผลไม้สำหรับในทางแผนไทยที่จริงๆทั่วโลกเขาก็ยอมรับว่าผลไม้ชนิดนี้วิตามินซีสูงมากก็คือมะขามป้อมจิ้มเกลือนิดนึงแล้วก็ทานอร่อยนะคะรสมันจะเป็นแบบเปรี้ยวๆอมฝาดนิดนึงแต่แบบวิตามินซีสูงมากจริงๆนะคะจะมีพวกอาหารบางอย่างที่เป็นอ่ะเรามองว่าอาหารง่ายๆที่เราจะทานแล้วก็เสริมสร้างปอดได้นะคะก็คือปอดเนี่ยมันจะถูกทำลายหรือร่างกายอาจจะไม่ใช่ปอดอย่างเดียวมันถูกทำลายด้วยสารที่ทำให้เกิดสารพิษแล้วก็เม็ดเลือดขาวมันจู่โจมแล้วก็ทิ้งซากเอาไว้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลระบบเลือดแก้โลหิตเป็นพิษแก้น้ำเหลืองเสียนะคะเมนูอย่างเช่นสะเดาน้ำปลาหวานพวกนี้อย่างพวกใบอ่อนใบแก่หรือว่าดอกมันเนี่ยค่ะก็จะช่วยแก้โลหิตเป็นพิษได้ช่วยย่อยช่วยบำรุงธาตุแก้ริดสีดวงในคอตามว่าบางคนจะเป็นเม็ดคันในคอค่ะเพราะการอักเสบมันเกิดขึ้นแต่โพรงจมูกผ่านช่องปากลงหลอดลมลงไปเรื่อยๆเลยนะคะหรือบางคนสไตล์ชอบติดชาก็ทานชาดอกคำฝอยนะคะตัวนี้ก็จะบำรุงโลหิตน้ำเหลืองได้ดีนะคะทานชากระเจี๊ยบก็จะช่วยบำรุงกำลังนะคะช่วยทำให้กระตุ้นให้ระบบการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นพอเลือดมันจ่ายไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้นการซ่อมแซมเซลล์ในแต่ละส่วนก็จะดีมากขึ้นนะคะหรือถ้าเรานึกถึงอาหารใต้ก็จะใส่ขมิ้นเยอะขมิ้นเนี่ยก็จะลดการอักเสบแก้เสมหะและโลหิตที่เป็นพิษได้นะคะผักบุ้งจีนพวกนี้ก็จะมีวิตามินเอสูงก็จะแก้แก้พิษของพิษอักเสบพวกนี้ได้เหมือนกันนะคะใครทานอาหารเวียดนามก็จะมีผักแพรวแดงอันนี้ก็จะแก้หืดแก้ไอแก้เรื่องของการปวดเมื่อยตามข้อกระดูกแก้ริดสีดวงจมูกอะไรพวกนี้ได้มีเมนูหลายอย่างค่ะผักหวานบ้านถอนพิษไข้แก้พิษกลับมาเป็นซ้ำเพราะว่าคนไข้หลายคนเนี่ยหายจากโควิดแล้วบางทีมีอาการตัวลุมๆเป็นบางช่วงเวลานะคะก็อาจจะทานต้มจืดผักหวานบ้านต้มจืดตำลึงอะไรอย่างนี้นะคะต้มน้ำใบเตยหอมกินนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับก็ทานแกงขี้เหล็กตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการระบายด้วยแก้ปัญหาท้องผูกด้วยแก้ปัญหานอนไม่หลับด้วยนะคะแล้วก็อาหารที่หาทานง่ายๆเลยอย่างเช่นน้ำขิงเนี้ยค่ะก็จะช่วยทำให้ปอดเรามีความอบอุ่นขึ้นมานะคะหรือกระเทียมใส่ได้ทุกเมนูเลยแม้กระทั่งพริกน้ำปลาและซอยกระเทียมเข้าไปด้วยอาหารที่เราปรุงหลายอย่างก็จะใส่กระเทียมเข้าไปเยอะๆพวกนี้ค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบในร่างกายได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม นี่กลายเป็นว่าเรากินอาหารเป็นยา นอกจากจะฟื้นฟูร่างกายแล้ว ยังเหมือนเป็นภูมิต้านทาน ทำให้เราแข็งแรงขึ้นที่จะต้องแบบป้องกันโควิดระลอกใหม่ๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคืออาหารอะไรที่แบบของคนไทยสมัยก่อนเขาบอกกินพวกนี้บรรเทาอาการหวัดเช่นหอมแดงหรืออะไรเงี้ยก็ยังใช้ได้อยู่นะคะเพราะว่าจริงๆคือการทานอาหารที่หลากหลายตามฤดูกาลนะคะเป็นอะไรที่เหมาะสมสภาพเราที่สุดแล้วที่พูดไปเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเดี๋ยวไปซื้อแค่พวกนี้มาทานนะคะจริงๆก็อยากให้ทานให้เยอะๆอย่างคนที่ทานน้ำผลไม้อะไรบางอย่างเพื่อที่จะแบบบำรุงแล้วก็ทานชนิดเดียวกันลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างนะคะอย่างเช่นสมมติบางคนทานน้ำฟักข้าวอย่างเงี้ยอยากให้ทำน้ำฟักข้าวเนี่ยให้ต้มไปทั้งเนื้อและทั้งเมล็ดเลยนะคะเพราะยิ่งตัวเมล็ดเนี่ยมันสรรพคุณในเรื่องของการแก้ฝีในปอดบำรุงปอดไม่ดีก็
ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ
ทานให้หลากหลายนะคะเพื่อว่าเอนไซม์ในร่างกายทุกตัวจะได้ถูกนำมาใช้และฟื้นฟูร่างกายได้จริงๆ
ก็ต้องหันกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยเป็นโควิดมาก่อนแล้วที่ร่างกายเราโดนทำร้ายไปนะคะ แล้วก็รวมถึงคนที่ยังป้องกันอยู่ แอบอยากให้ส่งกำลังใจด้วยนะคะ หมอปิ่นคะ คือเรามีความรู้สึกว่าเรามีการตื่นตัวตลอดเวลากับการป้องกันตัวเอง แต่มันยาวนานยาวนาน ล่าสุดนี่คือสภาวะคนติดเชื้อมันลดน้อยลงนะคะ แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมา สองสาม วันรู้สึกว่าเริ่มเห็นแบบมีคนแบบออกมาเป็นเยอะขึ้น เหมือนกลับมาเป็นอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนแล้วกลายเป็นว่าคนที่เป็นเนี่ยที่เห็นโพสต์โพสต์กันอยู่อะค่ะ ฉีดวัคซีนสองเข็มแล้ว แล้ว
ใช่
บอกว่าดูแลตัวเองดีมาก คือแทบจะอาบแอลกอฮอล์อยู่แล้ว แล้วก็นึกไม่ออกว่า อ้าว แล้วเราติดมาจากไหน ตอนแรกที่ไปหาหมอเนี่ยเหมือนกับว่าตากฝนก่อนหน้านี้ เพราะช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ แล้วมีไข้ ก็เข้าใจว่าตัวเองกลัวจะเป็นไข้หวัดใหญ่ ไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นโควิด เพราะฉีดวัคซีนก็แล้ว ดูแลตัวเองดีที่สุดแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่ในบ้านแต่สั่งอาหารมากิน ก็เลยอาจจะเดาอยู่ว่าอาจจะติดจากไรเดอร์ที่มาส่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะ ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอ แต่ก็ยังงงว่า โอ้โห เราระวังมาตลอด ทุกอย่างดีหมดแต่ทำไมแบบยังเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เนี่ยคือจะบอกว่าทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ว่าจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างเช่นการฉีดวัคซีนเนี่ยประโยชน์ของการฉีดไม่ใช่ประโยชน์เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโควิดนะคะประโยชน์ของการฉีดวัคซีนเพื่อลดความรุนแรงเมื่อเราติดแล้วแล้วไม่ว่าเราจะกินอาหารเสริมเราจะฉีดวัคซีนหรือเราจะดูแลการดูแลตัวเองที่ดีเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ยังต้องควรทำต่อไปแต่ถามว่าทุกคนมีโอกาสที่จะสัมผัสเชื้อได้ทั้งนั้นไม่ว่าเราจะพยายามดูแลตัวเองยังไงแต่มันยังดีกว่าคนที่ไม่พยายาม ดูแลตัวเองแล้วก็ปล่อยให้ติดเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่าเขาทำได้ดีแล้วก็อยากให้ทำต่อให้กำลังใจค่ะติดเชื้อได้ก็หายได้นะคะถ้าเราดูแลตัวเองดีเราจะเป็นแค่ผู้ป่วยสีเขียวซึ่งถ้าเรารักษาตัวดีๆกักตัวดีๆสิบสี่วันเขาก็ไม่ได้แพร่เชื้อให้ใครแล้วแต่ถ้าจับให้ดีเขาควรจะกักตัวต่อให้นานเพราะว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้เพราะว่าหลังจากที่เขาหายจากโควิดแล้วเขาอาจจะมีอาการ long COVID เกิดขึ้นซึ่งอาการ long COVID เนี่ยเกิดขึ้นได้ตั้งแต่หนึ่งเดือนครึ่งไปจนถึงหกเดือนหรือเก้าเดือนเลยนะคะการที่แต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันจริงๆขึ้นอยู่กับว่าบางทีบางคนมีจุดอ่อนอะไรอยู่กับร่างกายแล้วเวลาเกิดการอักเสบเราสังเกตสิจุดนั้นอาจจะถูกโจมตีได้เยอะกว่าคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ถึงถึงอย่างเงี้ยต่อเนื่องโควิดมันยังอยู่กับเราอีกนานก็จริงนะคะมีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะกลัวมันได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เราก็ยังทำอะไรทั้งๆที่เรายังทุกคนก็รู้ว่าเรายังกลัวเราพยายามทำทุกอย่างเท่าที่เราทำได้นะคะกลัวได้กังวลได้แต่ว่าอย่ามากเกินไปไม่อย่างนั้นเราจะขาดมิติอื่นในชีวิตไปเลยมันจะหมกมุ่นอยู่มาอยู่แค่อันนี้อันเดียวแล้วก็ถ้าเดี๋ยวนี้ก็คือการรักษาอะไรเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายแนวทางมีหน่วยงานในมีทางมีการตั้งรับเตรียมพร้อมเพิ่มขึ้นมันดีกว่าสมัยก่อนแรกๆที่เป็นโควิดแล้วก็แต่ละองค์กรแต่ละคนยังยังมึนๆงงๆยังตั้งรับไม่ทันนะคะตอนนี้คือถ้าติดแล้วก็ยังมีการตั้งรับที่ดีอยู่มีการให้คำแนะนำในอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วก็ยังไงก็คือมันหายได้นะคะแต่ว่าก็ต้องเรียกกำลังใจจากนอกจากตัวเองแล้วก็คือคนรอบข้างช่วยกันให้กำลังใจด้วยนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยเชื้อนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนเชื้อประจำถิ่น
ค่ะ ค่ะ
เราก็ค่อยๆเรียนรู้วิวัฒนาการของเขาไปเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่านโยบายของแต่ละประเทศรวมถึงประเทศไทยอะนะคะ ก็คงจะบอกว่าให้เราแบบเจอผู้ติดเชื้อศูนย์อะไรเงี้ยคงเป็นไปไม่ได้แล้ว กลายเป็นว่าทุกๆประเทศเองก็มุ่งที่จะใช้ชีวิตอยู่ไปกับมันให้ได้
มันปรับตัวได้ดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ เพราะเหมือนตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มที่จะต้องออกมาใช้ชีวิตแล้วนะคะ เริ่มออกมาทำงานแล้ว เพียงแต่ว่าเราเองอาจจะมีภูมิคุ้มกันแล้วแต่แนวทางที่คุณคุณเลือกอะนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็คือการที่เราดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่หน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ มันก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องดำเนินชีวิตแบบนี้ต่อไปใช่ไหมคะหมอ
ใช่ค่ะเป็น new normal ที่มันต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วซึ่งมันก็ดีนะคะจริงๆคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็พูดกันอยู่แล้วก่อนทานข้าวให้ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่คนทำ <laughs> back to basic เนาะเอาการดูแลสุขภาพพื้นฐานเอากลับมาใช้ให้มันเป็นรูปแบบอะค่ะแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ และอย่างช่วงเวลานี้นะคะ ก็ยังสามารถนะคะที่จะไปขอคำปรึกษานะคะ หรือว่าไปที่คลินิกของหมอปิ่นได้ใช่ไหมคะ มีช่องทางอะไรยังไงแบบไหนบ้างคะหมอ
ค่ะตอนนี้เราก็ยังดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วย long COVID นะคะแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยในโครงการจริงๆเราปิดโครงการไปเมื่อสามสิบกันยายนแต่ก็จะมีผู้ป่วยนะคะมาให้เราดูแลบ้างเหมือนกันก็สามารถที่จะติดต่อตามความเคลื่อนไหวของเราได้นะคะที่เพจ
ค่ะ
Facebook หมอปิ่นลักษณ์พิมพ์ภาษาไทยว่าหมอปิ่นลักษณ์แบบลักษณะนะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาปรึกษาที่คลินิกก็ได้ว่าเอ๊ะอาการแบบนี้เราใช่ long COVID หรือเปล่านะคะหรือว่า เราเสี่ยงกับการเป็นโควิดไหมนะคะก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก เก้า สี่ สี่ สอง นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก เก้า สี่ สี่ สอง นะคะเดี๋ยวเรามีแพทย์ให้คำปรึกษาได้ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณหมอปิ่นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณแทนคนไทยทุกๆคนด้วย เพราะว่าหมอปิ่นลักษณ์เองนะคะ ก็เป็นหนึ่งท่านเลยนะคะ ที่เป็นตัวตั้งตัวตีนะคะ แล้วก็ส่งพละกำลังนะคะ แบ่งเบาสำหรับผู้ป่วยโควิดนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเพิ่งปิดโครงการเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา มีเคสที่เป็นผู้ป่วยโควิดเข้ามาอยู่ในโครงการของหมอปิ่นเยอะไหมคะ
ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนนี่คือได้รับยาเป็นมีอีกจำนวนนึงบางทีอาจจะเป็นละคำปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ทำคนเดียวไม่ได้ต้องขอขอบคุณทีมงานกลุ่มร่วมหกสิบกว่าชีวิตที่ช่วยกันทีมแพทย์อาสาทีมจิตอาสาส่งยาทีมช่วยผลิตยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ช่วยกันทุกคนทำด้วยใจจริงๆเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ
ค่ะ นี่เป็นแรงความสามัคคีนะคะ จากแพทย์แผนไทยอีกหนึ่งสาขาที่พร้อมดูแลคนไทยอยู่ด้วยนะคะ อย่างที่หมอปิ่นบอกไว้นะคะ ตอนนี้ใครที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพ จะเป็นความสงสัยว่าจากอะไรยังไงแบบไหน จะเป็น Long COVID หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เรากลับมาติดโควิดหรือเปล่า เพราะกลายเป็นว่ามันเหมือนพอสถานการณ์มันซานะคะ หลายคนก็อาจจะแบบไม่มั่นใจยังไงแบบไหน ยิ่งเจอสถานการณ์ฝนตกแบบนี้อีกหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยละกัน
ยิ่งแบบสับสนว่าสรุปแล้วเป็นโควิดหรือว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้งงค่ะ
ก็เป็นเพื่อนที่จะช่วยคุยแก้ปัญหาให้ได้ค่ะแต่ถ้าเราเป็นหวัดธรรมดาจริงๆอ่ะมันอาจจะหายได้ภายใน สองสาม วันอาจจะยังไม่ได้หายทีเดียวแต่มันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นและดีภายใน
ค่ะ
สองสาม วันแต่ถ้าอาการมันเร็วลงเร็วลงเร็วลงอันนี้ก็ต้องกังวลนะคะร่วมกับความเสี่ยงในการใช้ชีวิตด้วยอันนี้ก็ต้องมาสัมภาษณ์กันอีกทีเนาะก็จะ
อืม
ช่วยหรือว่าเป็นเพื่อนช่วยคิดช่วยดูแลกันไปได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องฝากระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้มันก็มีหลากหลายช่องทางกับการตรวจนะคะ เพราะการที่รู้เร็วรักษาเร็วก็ดีกว่า ถูกไหมคะหมอ
ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณหมอปิ่นลักษณ์มากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเรามาแบ่งปันเรื่องของการดูแลสุขภาพกันอีก
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ